โอ้ยบ่ได้มาสองมือสามมือหกขนาดมา นี่เป็นขยะอรรถจะใครมากินอยู่นี่นะ นายเด้ ไม่ยังเตี้ย
โอ้เจ้าของสวนยังมีชีวิตอยู่ตัวนี่
เออยังมีซีเวียสอยู่
มาอันใดบ่เห็นจักเถื่อ
<laughs> บ่มึงไปยังล่ะ
ว่าจะมาลักบักพริกกันแล้ว
แล้วเพียกบ่ไปเอาเอาได้แม่คนจะกินยังไงมึงได้ยังกินล่ะ
แกงหน่อไม้
แกงทำไม โอ้ไปได้ทำไมมาแสบอ่ะ
จ้า พอแล้วป้ามาแล้ว
ปลาปลาข้างไหน
ปวดหัวหน้าเจ้าละ
กำลังออกหลายเนาะฮะหัวหน้ากู
เออ มายามใดก็ฮดน้ำยามนั้น
เออหดได้ไหม
แล้วจะตายที่มันจะซื้อผักมานี่
เอาใจมันตายตัว
ย่าบอกมากก็ซื้อปุ๋ยไว้ให้ดีไหม
ฮะปุ๋ยบ่ปุ๋ยยังไงเตี้ย
ฟาดโก
โอ้ฟาดโกบ่เอาฟาดโกไปซื้อใส่หรอเหรอ
หน้าบุญมาพันดวงเด้อ
บ่น้ำมันบ้าบ่
บ่โทรกะศูนย์แปดเก้าสี่สองสองสามสี่เจ็ดหนึ่ง
โอ้
ส่งฮอดบ้านพุ่น
บ่ ดีบ่
ดี
โอ้เดี๋ยวจะซื้อไปให้มาคนหน้าไปเด้อ
จ้า
มือหน่อยอยู่ข้างใต้พุ่นเด้ออยู่ใต้สวนพุ่นเอาไปแกงใส่แซ่บ ผักขากับอยู่ข้างบ้านกูนั่นกำลังปงเก็บบ่เด้อ
เจ้าอยู่บ้านกับไผ่พ่อใหญ่ฮิโน่
อยู่ผู้เดียวกูนี่แล้วไปยัง
เมียเจ้าไปใส่
เนี่ยบ่ แล้วก็ไปอยู่ในแม่เราเลยเด้ แม่เราบ่สบายนอนบ่หลับ
เอาคือบ่ซื้อน้ำสลายแดงหันมาให้เรากินหัน
ฮะแม่ยังเกาะน้ำสลายแดงมาติด
จ้า กินแล้วนอนรับสบายตื่นขึ้นมาก็บ่เมื่อยบ่เพลีย
โอ้ไปซื้อใส่หรอ
น้ำบุญมาพันดวงหันแหม
เอาบนหน้าพระดวงอีกแล้ว
จ้าเบอร์โทรกะศูนย์แปดเก้าสี่สองสองสามสี่เจ็ดหนึ่งส่งฮอดบ้านพุ่น
บ่
จ้า
จะเด็ดร่องมันก็ได้เหรอ
เอาก้านตองไปมกหรือไม่ก็น่าเหรอ
เอารถตัดเอารถ
ให้ถามแหน่บาทเนี่ย
ยัง
เจ้ากับพี่นางป้ากันดีๆบอกพ่อใหญ่ฮิโน่
เอา
ให้บ้านเขาคือซ่ากันหลายแท้
โอ้ยไปหาฟังคำเทบ้านไปหาฟังปตุทีมึงก็ได้เนาะ ปากันมาได้ไส กะยังบ้านเราไปอยู่เป็นหมู่แม่แล้ว
บ่แม่นดอก เจ้าไปนำพี่นางคืนมาเด้อ คันสันค่อยสิบ่เว้านำเจ้าอีกจักเทื่อ
เนี่ยนี่นี่ไหม
ค่อยเสือในบ้าน
เอาอีกแล้ว เสือเทวาอีกแล้วโอ้ยอีนี่ไหม มึงบ่เชื่อกูเลยบ่เดี๋ยวนี้ กูบ่ได้ปากัน
โอ้ บ่
เอาอีหลี
ว่าสันเถอะ
มื้อนี้ละมื้อที่สามน่ะปากันมาเสียเดี๋ยวนี้ไปหาฟังตุทีบมึงนี่ มันเรื่องไหนเล่า มึงจำบ่ได้ติมื้อแต่งงานน่ะพ่อเฒ่าแม่เฒ่าว่าจังได
ว่าจังไดล่ะลุง
เอาลูกเอ้ย ลูกของแม่แม่ก็ฮักเด้อ คันไปบ่รอดคันกอดบ่หุ้มมัน อย่าไปตีอย่าไปฆ่ากันให้เอามาคืนแม่
พุ่นอย่ามันจำได้เนาะ
เราก็บอกสั่นตัว
หวยลองเบิ่งซะแล้วลองตีบังแม่เป็นค่อยกับชินีคือกัน แล้วเจ้าเช็ดจังไดกับชีวิตเจ้าบ่เนี่ยฮะ
เอากูก็เอาไปขึ้นแม่เฒ่าเด้อเด้เมียกูน่ะ
เอาไปคืนจังไดได้ลูกนำกันทั้งสองคนพุ่น
เอามันกอดบ่หุ้มเนาะ
ว้าย เฮ้ยเท่าห่า ไปนำพี่นางขึ้นมาเด้อก็ฉันจะเจอกันกับค่อยแน่
เอานี่นี่แม่
เจ้าอยู่บ่เป็นสุขแน่
กูพ่อเราบอกพี่บ้างไง
พอแล้ว
เอา แกงแล้วแล้วอย่าลืมเอามาส่งกูได้เตี้ยเด้อ
ว้า
เอา มึงใส่กูกินเขากับยังซะน่ะ โอ้ย โอ้ยเนาะ ประสาท เบิดบ้าน